สวัสดีครับ เกษตรต้อมครับ วันนี้กำลังจะมารดน้ำต้นไม้ แต่ว่าเห็นมันมะเขือเทศพันธุ์ Yellow Sweet ครับ มันต้นมันสูงแล้วเนาะ แล้วก็มันไม่ค่อยมีหลัก หลักมันเตี้ย ผมก็เลยไปจัดการผ่าไม้มาเพื่อจะให้มันยึดต้นไม้ให้เขาไม่หักนะ เพราะคราวที่แล้วนี่นี่เสียดายดิ หักไปแล้วอันหนึ่ง ต้นสูงด้วย หักโบไปเลยดี เห็นไหมครับ หักไปแล้ว แต่ว่าวันนี้มีสองต้น มันออกดอกแล้วด้วยนี่ เห็นไหม กำลังเห็นตะกี้เลย นี่ต้นหนึ่ง แต่มันเป็นต้นเล็กนะที่มันออกดอก ก็ออกดอกแล้ว แปลว่าผมจะได้ใกล้กินมันแล้ว โอ้โห ดีใจมาก เพราะว่าไม่เคยกินครับ <laughs> ส่วนไอ้นี่ นี่ให้ดูนี่ กับดักเหลือง ที่เป็นขวดนะ เดี๋ยวพัฒนาเวอร์ชั่นต่อไปก่อน เพราะว่ารู้สึกว่าปากทางมันจะแคบนิดนึง เดี๋ยวผมจะใช้แบบ อืม ใช้แบบหัวขวดเอามาปักด้วย ก็ลองดูก่อนครับ แต่ว่าสำหรับ วี สอง ที่เป็นแผ่นเหลืองมันก็โอเคค่อนข้างมากแล้วนะ แต่อันนี้คืออยากให้มันมีประสิทธิภาพที่สูงกว่าเดิมอีก ก็ลองดูครับ คิดว่า คิดว่ามันน่าจะดีขึ้น ก็คือเราจะใช้เหยื่อล่อโปรตีนเป็นตัวช่วยด้วยเนาะ ก็ลองดู แต่ว่าที่มันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็คือตอนมาทำความสะอาดขวดนี่แหละครับ เพราะมันกาวมันเหนียวติดเต็มเลยเนาะ ก็เลยชอบที่ว่าจะเอาอะไรมาครอบแล้วฉีกทิ้งจะง่ายกว่า โอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวจะไปรดน้ำก่อน